เข้าประเทศเว้ย <coughs> JK เขามีเรื่องนี่หว่า เฮ้ยรู้ได้ไงว่าพี่ไม่เห็นเข้าประเทศโธ่ไอ้น้องพี่อ่านข่าว กล่องเตรียมวุธได้แค่3เองแต่ได้กล่องคอนตั๋วคอนเยอะได้มา10อัปเกรดไม่โอ้อัปเกรดก็ได้มาเยอะนะ เอ้ยเฮ้ยรถเยอะว่ะ น้องๆรถมันเยอะเกินอ่ะครับน้อง
น้าโรเบิร์ตปะเนี่ย
ๆใช่ครับ อาเสร็จตัง
นะ ว่าไงนะ
ทำอะไรอ่ะ
ตีอาวุธได้ยัง ผมจะเอ้ยเช็ดเคปืนว่ะเฟี้ยวเลยกำลังจะไปกระทืบเขาอะเนี่ย
กระทืบใคร
โดน JK เปิดแล้วนะ
อันนี้ตีกับ JK อยู่เหรอ
ทั้ง JK ทั้ง DG เลยนะ
ตีกันนานยังตีกันนานยัง
เพิ่งเปิดเมื่อกี้เลยครับก่อนมาเจอน้าแป๊บเดียว
JK แล้วมันเกิดเรื่องขึ้นได้ไงอะ
เรื่องมันยาวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเขามาแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วนะผมจะโดนกระทืบนะครับ
เดี๋ยวโทรไป
ครับผม
เนี่ยโทรไปขึ้นมา อ้าว แต่ว่ารีบไปไอ้หนุ่ม <laughs> รีบเกินไปเปล่า
ขอโทษค่ะ
รีบไปเกินไปเปล่า รีบไปอ่ะเปล่า รู้ว่าดิ
ไปว่าไง
มีเรื่องเหรอมีนอนอยู่คนหนึ่งอ่ะผมซัดไปให้นะผมซัดไปให้นะ
เฮ้ยเจอคนนึงขอดิไอ้เหี้ย
โอ้ยน้าโรเบิร์ตทำมันก็ได้ลง
เฮ้ยมีศพนึงไอ้แบน ไอ้แบน
เรียบร้อยเรียบร้อย กูว่าตีอาวุธต่อ
100ครับ
เมื่อกี้ศพเมื่อกี้เห็นปะถ้าเกิดว่าเขาเขาก็จำอะไรไม่ได้ปะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่ยังกิฟ
สมมติไอ้เสร็จตังมันก็จำเรื่องเราอันนี้ไม่ได้ถูกไหมอ๋อถ้าผู้หญิงไม่เล่าเหรอโอเค
คุณเราฝากขอโทษเสร็จตังค์ด้วยนะ
อ๋อคุณชื่ออะไรครับ
เป็นเพื่อนเขาใช่ไหมเอลซ่าค่ะ
ผมเจอเขาประมาณ 3-4 ครั้งครับก็เป็นเพื่อนแหละครับแต่ว่ายังแบบห่างๆหน่อย
รู้สึกผิดเลยอะ
รอด <laughs> รอดล้อมอันนี้ใครอะมาวิวเหรอ
มาวิวใช่
มีเงินแดงขายไหม
ผมมี 9,000
เอา 9,000 ก็ได้
18,900
18,000 ได้ไหม
ได้
ใครเนี่ยใส่ชุดนอกเข้ามาใครอ่ะ
รูปหล่อแก๊งอะไรกันอ่ะ
แก๊งไหน
อ่ะนี่แก๊งไหนอ่ะ
รู้ได้ไงว่าเขาว่ามันเป็นแก๊งอ่ะคือรู้เลยเหรอคือแต่งชุดนอกปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นแก๊งอ่ะคุณผู้ชม
ไอ้หนุ่มแก๊งไหนเนี่ย
พุทธพระราชสุขครับ
ตลกเหรอ
หนึ่งหนึ่งเวลาพี่กับผมอ่ะ
เอาเมื่อเราน้องพี่ต่อให้น้องใช้ของนั้นเลย
มาดิพี่
เอ็งถือเข้ามาเพื่อ
อ๋อโชว์เยอะนะน้องโชว์เยอะเกินไปละ น้องโชว์เยอะเกินไปละ
โทษทีพี่ชายโทษที
เยอะเกินไปละ
อันนี้เขาตีกันแล้วเราอยู่ข้างในได้ปะครับ คุยกับใครอะ
ได้ครับได้ครับได้
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ผมเห็นแล้วเยอะ
อันนี้คือตี JK แตกหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อเมื่อกี้ยังเห็นเสื้อดำเข้ามาอยู่เลยมีเสื้อขาวซะแล้วใครมีบัตรตีขายปะครับ
ตีอาวุธเหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
28ใบเอาวะ
ใบเท่าไหร่ใบเท่าไหร่
ใบละ500ป่ะ
โอเค20ใบครับ
เอา20ใบใช่ไหม
ครับผม
พี่
10,000ใช่ไหม10,000ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหใครแตกครับ
ผมครับผมครับตีขวานอยู่ครับผม
ผมนึกว่าผมครับเกาะแล้วแตก
ตีขวานไปทำอะไรครับตัดไม้ปะดิ
ทำตีขวานไปขึ้นสวิตช์เบสครับ
โอ้โห
โอ้แล้วเนียนเมื่อไหร่เราเนียนเมื่อไหร่เราเนียนเมื่อไหร่
หมดแล้วหมดแล้วเนียนเหรอ
โอ้โหขวานเกินไปเปล่า เห็นนะมันมืดมัวเห็นปะคุณผู้ชมเห็นปะเราต้องมาอยู่จุดที่แสงสว่างส่องถึงเลโก้ เออ ยังไงอะยังไงอะก็มาดิก็มาดิวู้วู้แงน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 สัตว์ แสงสว่างเฮียเลยไม่ได้ช่วยเฮียเลย แล้วเวลาคืนนี้สักทีแบแบ you know it gone down ไหวหรือเปล่าเพ่ไหวอะไหวอะเปล่าเพ่ ซึมลึงกึ่งคุง โอเคเหมือนเดิม You know it gone be down เอานะ บวกศูนย์ป่ะไอ้เหี้ยจบเสียเวลาไอ้หมาย เออนั่นแหละเริ่มกันใหม่ไอ้เหี้ย
อันนี้ใช้ชีวิตอยู่อันนี้บ้านไหมเนี่ย
ขอเงินแดงหน่อยขอเงินแดงหน่อย
ไม่มีประกาศซื้อรับซื้อไม่มี
โหตังค์หมดแล้วตังค์เหลือแสนเดียวเอง
ไม่ตังค์เหลือน้อยจังอ่ะ
ก็ตีหมดแล้วไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย
พอแล้วพอก่อนสิ
เจ้าขวานเจ้าขวานเนี่ยขาด20 ครั้งได้ขวานแล้ว
เอาแล้วไงเขาตีกันแล้วอ่ะเซนหลบหน่อยเซนเขาตีกันเซน
ตี
พี่โรเบิร์ตหลบก่อนพี่
หลบแล้วหลบแล้ว เนี่ยแหละจังหวะนี้แหละติดเชื่อผมจังหวะนี้
ดูดิดูดิซูนยูซูนยู
ยังไง
ไอ้ชูเพื่อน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 เดี๋ยวชูเอง
ติด
แนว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 
กูไม่กล้าออกเลยไอ้เหี้ยแก๊งที่ยึดได้กูไม่กล้าออกเลยเพื่อนเชื่อไหมแต่ละแก๊งมันเยอะจังวะทำไม JK เข้ามา
ขอพี่ซันเลยครับขอพี่ซัน
ดูติ่มกว่าแก๊งพวกนี้วะเหี้ยโคตรเยอะ DG ก็อย่างเงี้ย JK กระหย่อมหนึ่งเมื่อกี้
อะไรสูตรดำวะพี่
นู่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ
คือเขาไม่ได้ JK แต่เขา JK เขาใส่สูตรแล้ว
ไม่ไงกูเห็นสูตรดำๆกูก็ตกใจปะล่ะ
จริง
ช่วงนี้ระแวงครับ โทษครับโทษครับ
แม่อย่าว่าแต่มึงระแวงมึงกูก็ระแวงมึงเหมือนกัน ถอยก่อนสถานการณ์ไม่ดีตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เออว่ะผมว่าเปลี่ยนชุดน่าจะ work เป็นไงไอ้น้องนี่แต่งตัวเหมือนชีวิตจริงเลยนะไอ้เหี้ยเวลาแบบแต่งตัวชิวๆของผมอะ ติดครั้งที่99ทีว่าติดครั้งที่99ทีว่าติดทีนี้ติดทีที่99อ่ะแบบเมื่อวานอ่ะปากฉลาม91อ่ะ91แล้วติดอ่ะเพื่อนพี่ขอหน่อยเถอะว่ะน้องชาย97 98แล้วเว้ย98แล้วเว้ย
ฮัลโหลครับดวง ดวงอยู่ไหนครับ
เอ็ก พี่ขอหน่อยน้อง
พี่โรเบิร์ต
ขวานครับผม
โอ้ยแล้วเป็นไงฉลามขึ้นไหมพี่
ขึ้นแล้วตอนนี้ครบหมดแล้วขาดแค่ขวาน แล้วรอบนี้ถ้าติดไม่ติดยังไงก็ได้อะ
นี่เข้ามาไม่กี่วันนี้พี่มีจะครบมือแล้วนะ
100 ครั้งแล้วไงเอ้าเฮียเงินแดงหมดมีใครมีเงินแดงสัก500ไหมครับ
มีครับมี
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
อร่อยว่าอร่อยว่าขวาน อร่อยเว้ย ที่สุดท้ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูบอกแล้วยังไงก็ติด วู้ สุดเกิน ตอนนี้ต้องรอเพชรฟ้าว่ะ น้ำมีคนรับเพชรแดงใช่หรอ เอา ตื่นสิลูก157196สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขายเพชรแดงเท่าไหร่ครับ
รับเท่าไหร่ครับ
ได้มากสุด49 เม็ดนะครับ
เจอที่ไหนครับเรเบลป่ะครับ
มาส่งให้ที่คาสิโนได้ไหมอ่ะ
โอเคได้ครับได้ครับส่งของหน่อยเว้ยทำงานเว้ยเฮีย49 เม็ดก็49,000ขอ50,000แล้วกันพี่ชายค่าส่ง ซื้อเพชรแดงป่ะครับ
ใช่ครับพี่ชาย
ผมขอ50,000ได้ไหมอ่ะขับมาขับไปขับกลับเลย
ผมมี49,000เป๊ะเลยอะครับตอนเนี้ยอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะไอ้มัน AFK ขายได้นะครับ
AFK ขายคือยังไงครับ
กด F5 ตรงเนี้ยครับสมมุติว่าเราไปนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เสียอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมลองขายดู
หลอดอาหารไม่เสียอะไรไม่เสียเลยครับ
เดี๋ยวผมลองตั้งดู
อันนี้มาใหม่เหรอครับ
อ๋อต้องเปิดรถเข็นนะครับใช่ครับมาใหม่เลยครับอย่างนี้ได้ไหมครับซื้อได้ไหมครับ
คุณยังไม่ได้ใส่รถเข็นเลย
อ๋อต้องใส่รถเข็นก่อนนะครับ
ใช่ F5 F5 แล้วก็เปิดรถเข็น
เปิดรถเข็น
ใส่เพชรแดงจำนวนที่เราจะขายน่ะ
ใส่แล้วครับ
แล้วก็กดตั้งร้านค้าครับมันจะมีขึ้นอยู่
อ๋อครับผม
ก็ใส่ราคาครับ
ดี
โอเคเดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อนแป๊บนึง
อ๋อมันไม่กล้าโอน
เนี่ยมันจะประมาณนี้ครับสมมติมีคนมาซื้อมันจะขึ้นอยู่ขวาบนนะลองดูทำไมมันซื้อไม่ได้วะ
มันบอกว่าซื้อไป1 อัน
อ๋อนี่ไงผมซื้อได้แล้วเนี่ยไอ้
อ้าวทำไมผมได้ 48,000เองอะ
คุณตั้งเม็ดละพันครับมันก็ได้นี่ไง
49 เม็ดมันก็ต้อง 49,000ดิ
ไอ้เมื่อกี้เพชรแดงคุณอ่ะมันขายให้ NPC ไปใช่ครับมันจะเป็นเหมือนบอทเดิมมันจะซื้อมันซื้อเลยครับพอจะมีเหลือสักเม็ดไหมเดี๋ยวซื้อต่อ
มีครับโอนก็ได้มั้งหรือว่ามีเงินสด
เปิดเงินสดครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ชื่ออะไรอะครับ
วันทองครับ
รับเพชรแดงเม็ดละ 1,000
สัก200 เม็ดได้ไหมมีไหม
มีครับมี200 เม็ดผมขอ 201,000ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับกระเป๋า830ครับโอนมาก่อนเลยก็ได้ครับ
อะไรนะ
830ครับครับผม200 เม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เอ้ยผมบอกผิด836โอนไปยังอ่ะ
อ้าวโอนไปแล้ว
ชิบหายแล้วเดี๋ยวลอง
830ลงไหลครับ
อ๋อ เพื่อนผมเองหลงไหล ฮัลโหล
ฮัลโหลไงพี่โรเบิร์ต
ไอเองหลงไหนวะ
หลงสกอตพี่
หลงสกอตไออีกไออาหลงอีกคนนึงคือหลงไหลปะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับโอนแล้วนะ
โอนไปแล้วครับโอนไปแล้ว
โอเคผมให้ก่อนก็ได้
โอเคได้ครับได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปกลับ
ตี
ว่าไงสลอ
ไอ หลงอยู่ปะพอดีมีคนเขาโอนเงินผิดอ่ะโอนไปหาไอ้หลงเขาบอกหลงไหล
ร้องไห้หรือเปล่าดูดีๆนั้นมีคนสองคนนะ
เออประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวบอกให้
โอเคโอเคมงแซะมงแซะแซะมงอาตาลุมตุมมง หลงเออเงินโอนหามึงผิดใช่ปะ
อันนี้ คือมึงซื้อของแล้วเขาโอนผิดเหรอหรือยังไง
เขาอะซื้อของกูแล้วกูบอกเลขเขาผิด
แล้วมึงอยู่กับเขาป่ะตอนนี้
ไม่อยู่แล้วมึงเอาโอนให้กูกูให้ของเขาไปแล้ว
มึงบอกเลขผิดเหรอ
ใช่กูบอกเลขผิดมันก็เลยไปลงที่มึง
มึงเลขอะไร
836 836
ใกล้ตัวไม่งั้นนะกูเอากูหิวเงินด้วย
อ๋อ
เลขอะไร
เฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาได้ด้วยเหรอถ้าเขาโอนผิดอ่ะ
เอาได้แต่เขาแจ้งความได้ไง
ขายเพลินๆไอสัตว์ไม่ได้นอนกันแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้เลิกกันละ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณ
ครับผม
ครับ
ครับ
คุณเนี่ยต้องทำหน้าที่ตำรวจได้
พี่เปามีบัตรตีอาวุธหนึ่งอันปะ
สงสารอยู่ในตัวเปล่าอยู่ในตัวเปล่า เชื่อหมดตูดเลยเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะขึ้นเกาะ
ตีตู้ให้น้องแล้วก็ขับล็อกพิกครับเรียบร้อยครับ
โอเคมาที่ตู้ครบยังครับครบยังครับ
ไม่แน่ใจอ่ะผมไม่ได้นับอ่ะเพราะในตู้ผมก็มีอยู่อ่ะ
ผมไม่ชัวร์ว่าครบแล้วหรือว่าขาดอีกหนึ่ง
ก็จะขาดอีก100 เมตรป่ะครับเพราะในตู้มี1,014
โอเคโอเคขอบคุณมากครับบิลลี่
ขอบคุณครับ
เปิดหมดยัง30,000อ่ะโอเคครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะคืนนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมบอล MinORu ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดู360ลูกนี้ นะครับว่ารถ3คันมันเป็นยังไง นะฮะโอเคครับ see you ครับผมเจอกัน